สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเต้ยเสดิร์ด เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับผม นี่ครับพี่น้องเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเสียงจดจัดจดจัดมาแล้วครับเสียงจูนตู้ลำโพงครับโดยอาจารย์ มอสของเราครับ เสียงจูนตู้ลำโพงครับจูนตู้ลำโพงกำลังจูนอยู่พี่น้องสวดซาดสวดซาดมากกัน เบิ่งระบบไฟรถพี่น้องเบิ่งเอารถเบิ่งคักบ่พี่น้องว่าคักบ่เอา กำลังจูนตู้ลำโพงครับพี่น้อง โอ้ยมาทางนี้ก็ไปไฟอีกครับพี่น้อง นี่สวยงามมาแล้วมาแล้วมาในด้านซ้ายไปเลย ลำโพงด้านซ้ายครับลำโพงด้านซ้าย อืม กำลังเทสระบบครับ โอ้ล่ะเบิ่งระบบเสียงระบบไฟแสงสีรถพี่น้องโอ้ยอลังการคักพี่น้อง อยากให้มาเห็นเด้อผู้ใดจ้างสาวน้อยปีนี้โคตรคุ้มเลยโคตรงามเลย เอาผู้ใดว่าเวทีสาวน้อยมีสองสีเอามาเบิ่งเอาเอาผู้ใดว่ามีสองสีอะ ล้ำ กำลังจูนระบบเสียงครับ ระบบแสงสีเสียงครับพี่น้อง กำลังจูนตู้ลำโพงจูนระบบอยู่ พี่น้องได้เบิ่งความงามความอลังการครับระบบไฟ น้องดูพี่น้อง เอาขนาดขนาดร่อง ขนาดร่องอยู่ในโดมซื่อๆเบิ่งพี่น้องมาปูสาดทาแล้วพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้
จานโออย่ามั่วนะ
บ่แม่นเอามาเป็นพี่น้อง เอฟ ซี มาได้แท้ยูทูบเบอร์ตัวนี้ มาได้มา เอฟ ซี มาเบิ่งระบบไฟแสงสีเสียง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาได้เทียบแมตติ้งตัวนี้
ว่าหยอกจานโอพี่น้องแล้วมั่วหน้าดัง
อืมเอาเรื่องหัวมวนพี่น้องบ่ได้บ่ได้หัว
เพิ่นนำมัน เพิ่นนำลูกสาวเป็นใดโอ้เพิ่นคือสิหมานเนาะ
ครับ ใครแน่เด้ พอดพอดใครแน่อยู่ ยอดคนเบิ่งขึ้น
เพิ่นนำอีหลาอือเพิ่นนำอีหลาเพิ่นสิหมานคักหมานแน่แม่น
เกือบหมื่นว่ะ แม่นครับผ่อนงานขอนแก่น
คันแม่นนั่นพอหยุดว่างนี่ก็สินำอยู่เดะ
ที่แรกผมบ่รู้เรื่อง
บ่
ผมไลฟ์สดอยู่ไอ้สนามกีฬากลาง
เออ
พี่น้องว่าลาไปงานลาไปงานอาจารย์โอนำไปเลยนำไปเลย
คันแม่นพอหยุดว่างฉันก็สิชวนเลาไปอยู่เดะ
ผมก็ซัดเลยเหรอ ผมบ่รู้เรื่องที่แรกบ่รู้เรื่องเลย
เออ
ผมก็มาถ่ายปกติของผมทุกเช้านั่นแหละ
จ้า
อืม
พอหยุดเพิ่นบ่ว่างเพิ่นยากทางนี้บัดนี้
ห่วยคุ้มค่าเด้แม่
คันแม่นว่างก็สิพาพอหยุดนำเลยแหล้ว
คุ้มค่าหยังวะติมันได้เห็นเบิด
แม่น
มาพระเอกนางเอกยังมาทุกคณะไหม
พอดีเฮามาสวยพร้อมแล้วอ่ะคันมานั่นเลยมามาลัดพี่ก็สิพาเลยอยู่
อืม บ่ได้เพิ่นเริ่มงานกับเที่ยงหมดเด้สิบเอ็ดโมงกว่า
อืม
โอ้พรุ่งนี้เฮาก็ยังกินข้าวอยู่บ่อ่า
ครับ
เขามาฮอดห้าโมงเนาะ
อืมอืม
อืมผมบ่รู้เรื่องหรอก เอฟ ซี เนาะผมเลยไปเลย
โอ้ยอยู่เฮาก็ไปรถละเนาะ
แม่น ซึ่งมันบ่ไกลพอปานใดนะ
เราก็เอาใจเพิ่นธรรมดาล่ะ
อืม เอ่อ
ผู้เพิ่นให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเราเนาะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่ง
คันบ่มีเพิ่นเราก็
ผมกำลังถ่ายอยู่วงเพื่อชีวิตขึ้นเล่นไอ้เน็ตเดอะไวท์ไหมเสียงคือพงศิษฐ์ไหม
เออ เออ
พี่น้องเลยว่าโอ้ยเอาคือเอาเพลงเพื่อชีวิตมาให้ผู้เฒ่าฟังมันบ่เข้ากับหมอลำมาซั่นเอาผมก็เลยว่าเอาเดี๋ยวผมลงไลฟ์ไปก่อน
เออ
เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งไหมผมหิวข้าว
เอออีหล่าขึ้นจั่งไลว่าติ
แม่นผมไปกินผมเลยออกไปกินเขา
อืม
กลับมาเขาแล้วเหรอ ผมเลยถึกด่ามาหยังมาบ่ถ่ายเจ้าของมาถ่ายผู้อื่นมานะ
<laughs> เออ มาบ่ทันจ้อยว่าติ
โอ้ยใครแน่ได้มาถ่ายท่านตอนเขาแถลงข่าวพอดี
เออ
ท่านอยู่แต่ว่าตอนอยู่ในห้องร้องเพลงเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs> ถูกด่าพี่น้องด่าเลยติ
ไหวด่าเลยเหรอมาหยังบ่ถ่ายถ่ายผู้อื่นบ่ได้บ่ถ่ายเจ้าของมาเฮ็ดหยังว่าซั่นเขาว่า
เออ มันก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ
เอาผมบ่ได้ตั้งใจ
<laughs>
บ่รู้ว่าสิขึ้นกะทันหัน
แม
บัด่
น
บัดอัน
ออกไปกินข้าวเนาะ
บัดอีหล่าขึ้นก็ของเพิ่นคากินข้าวติ
เที่ยงกว่าเดี๋ยวเบิ่งบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่บัดนี้สั่นโดดๆๆอยู่ถือกล้องก็ได้
อืม
ซั่นเด้
มาพี่น้องไฟแหม
ผู้เฒ่าสิอยู่ได้บ่ล่ะบัดนี้
เพิ่นเพิ่นทันได้ขึ้นหมดไปบุนี่ไฟลูกเพิ่นได้ใส่ติดตั้งใส่ติดไฟ
โอ้ยแต่ขนาดโอ้ยแต่ซ้ำผมก็ยังอยู่บ่ได้เด้อตอนนี้ป๊าดไฟแหมโพดแล้วโพดแล้วโพดโพโพดโพประธานห้างว่าโพดโพ นี่ครับพี่น้องเบิ่งระบบแสงสีเสียง หลังจากกำลังจูนตู้ลำโพงอยู่ครับ ระบบเสียง เดี๋ยวถ้าเพิ่นจูนตู้หรือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นอัปเดตขึ้นมาก็เดี๋ยวสิถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งครับ นี่ระบบ control ของไฟครับ โดยช่างเอกครับ นี่ดูแลระบบไฟครับเอาสวัสดีครับโอ้โมเมนต์ตัวนี้โอ้บ่าวเอกรัตนะตัวนี้
คนดังไฟครับ
อืมคนดังครับคนดัง
ไม่ใช่ดูแลระบบไฟตรงนี้นะครับ
อ๋อไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ไม่ดังไฟนึ่งข้าว
อ๋อดังไฟนึ่งข้าวอ๋อนึกว่าเราคนทนระบบไฟเอ้าอาจารย์ยาสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
เอาคนละคนดิเอาว่าเป็นอาจารย์ยาดินี่
อาจารย์ยู
โอ้นี่อาจารย์ยู่
อาจารย์ยูครับ
ยู่อาจารย์นี่อาจารย์ยู่ เมี่ยมครับ ยู่ของเอ็มนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เกี้ยงของเขาครับ
โอ้แบงค์เอ้าว่าเป็นไทยยูทูบ
นี่เบิ่งพี่น้องอันนี้คือกราฟิกของแต่ละอันที่ว่าจะไปโชว์บนเวทีเลยครับพี่น้อง
ผมแสดงอย่างเดียวผมแสดงอย่างเดียว
อืมระบบ control ของบอร์ดไฟครับพี่น้องบอร์ด control อ่าพี่น้องผู้ใดอยากเห็นความอลังการมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้ออื่นเจอกันเด้อพี่น้องเด้อสนามกีฬากลางบ้านแพงครับพี่น้องคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับมาเจอกันครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับสวัสดีครับ